ยินดีต้อนรับเข้าสู่วิเคราะห์เช้า ห้า นาที KUB หลุดแนวรับย่อซื้อเพิ่มตรงไหนดีคำตอบพร้อมกันในคลิปนี้คลิปนี้ไม่ใช่การชี้ชวนในการลงทุนแต่อย่างใด แหม ทันใจจริงๆนะเมื่อวาน แปดสิบ กว่าแล้ววันนี้ เจ็ดสิบหก แล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะว่าคนที่ตกรถหรือว่ายังซื้อของไม่เพียงพอแบบเติ้ลเนี่ยจะเป็นยังไงจะย่อซื้อตรงไหนครับวันนี้มาอัปเดตการจุดที่เติ้ลย่อซื้อแบ่งสองไม้ตรงไหนดีครับก่อนที่เข้าสู่การวิเคราะห์กราฟไปแบบเร็วๆครับตอนนี้กลุ่ม Mookata Trader นี่เสื้อที่เติ้ลใส่อยู่เลยกลุ่ม Mookata Trader มีกิจกรรมครับแจกรางวัล ห้าหมื่น บาทก็ใครอยากรู้กิจกรรมเป็นยังไงก็ไปอ่านที่หน้าแฟนเพจของเติ้ลได้นะครับมีโพสต์ปักหมุดอยู่ด้านบนเลยรวมทั้งเข้ากลุ่มหมูกระทะ Mookata Trader มาเนี่ยนอกจากที่ได้รับกิจกรรมแล้วยังได้ต่างๆมากมายครับอย่างเช่น Passing Pardon สับตัวของ WLD ที่พวกเราเข้าตั้งแต่วันที่แปดและผ่านมาอาทิตย์หนึ่งเข้ามาตั้งนานแม่งยังไม่วิ่งเลยแต่วันนี้เหมือนที่จะวิ่งแล้วดังนั้นใครอยากได้ position ดีๆแบบนี้อยากมาซิ่งอยากมาดอยร่วมกันครับทักแฟนเพจเติ้ลมาได้เลยนะครับทำได้ง่ายเพียงแค่สมัคร OKX ผลิตของเติ้ลใครมีบัญชีอยู่แล้วอยากเข้ากลุ่ม Mookata Trader ก็ทักมาก่อนครับเติ้ลมีวิธีการย้ายเข้ากลุ่ม Mookata Trader ให้นะอ้าวไปลุยกันดีกว่านะก่อนที่จะไปดูเหรียญนะครับเนี่ยไปดูเหรียญ Bitcoin ก่อนว่าเกิดอะไรขึ้นครับแผนเมื่อวานของเราเป็นยังไง แผนเมื่อวานของเราเป็นยังไงบ้าง Bitcoin เนี่ยเมื่อวานนี้เติ้ลให้ความคิดเห็นไว้ว่า Bitcoin ไม่น่าจะวิ่งขึ้นหรือวิ่งลงเลยควรที่จะ sideway ออกข้างแบบในปัจจุบันที่กำลังเกิดขึ้นแหละแต่สิ่งที่เรากำลังเกิดขึ้นอยู่ตอนนี้เรามีเงื่อนไขว่าไม่ควรหลุด สี่หมื่น ถ้าหลุด สี่หมื่น ปุ๊บมุมมองของการมองว่า sideway หรือขึ้นเลยอันนี้อาจจะเกิดน้อยลงและดังนั้นเราเลยบอกว่าห้ามหลุด สี่หมื่น นะครับถ้าหลุด สี่หมื่น แนวรับด้านล่างรออยู่ที่เท่าไหร่นะ สามหมื่นเจ็ดพัน สามหมื่นแปดพัน ก็จะเป็นแนวรับแนวต้านเดิมก่อนที่เขา break out ขึ้นมาเราจะไปรอด้านล่างตรงนั้นครับแต่ตอนนี้ยังไม่หลุด สี่หมื่น ยังคงต้องรอดูครับว่าณตอนนี้ช่วงประมาณบ่ายสองอ่าตัวของ Bitcoin เนี่ยมีการ ไม่ผ่านแนวต้านครับช่วงประมาณราคา สี่หมื่นสามพัน นะก็สู้กันอยู่สักพักนึงอ่ะ ก็ไม่ผ่านครับดังนั้นก็มีโอกาสที่จะกลับลงมาหาในรับระยะสั้นช่วง สี่หมื่นหนึ่งพันห้าร้อย ตรงนี้อยู่เมื่อวานนี้มีแท่งเทียนสังหาร <laughs> เติ้ลนิยามมันว่าเป็นแท่งเทียนสังหารครับเกิดขึ้นเมื่อประมาณก่อนนอนนะกำลังจะนอนเลยครับถ้าไม้ตายทิ้งไส้ถังสังหารย่อลงมาที่แนวรับโซน สี่หมื่นหนึ่งพัน แล้วดีดกลับขึ้นไปเลยครับดังนั้นในเช้าไม่ใช่ในเช้าสินี้ไม่เช้าแล้วดังนั้นในวันนี้หรือวันพรุ่งนี้เองเนี่ย ถ้ามันย่อลงมาครับยังคงมองว่าโซน สี่หมื่นหนึ่งพัน ตรงเนี้ยที่เขาเคยทิ้งไส้เป็นไส้สังหารลงมาก็รอดูว่ามีแรงซื้อกลับเข้าไปไหมณช่วงเวลานี้ยังคงมองในฝั่งของการพักตัว ออกไปก่อนนะครับตัวของ Bitcoin จนกว่าจะกลับไปยืนอยู่เหนือ สี่หมื่นสามพัน และไม่หลุดราคา สี่หมื่น ได้ก็รอลุ้นกันต่อไปครับว่า Bitcoin จะออกไปที่หน้าไหน แต่สิ่งที่สนใจมากกว่านั้นนะครับในขณะที่ Bitcoin จะขึ้นก็ไม่ขึ้น จะลงก็ไม่ลง แต่มีเหรียญเอาคอยตัวนี้ครับ WLD ที่เติ้ลมองไปในฝั่งของการที่เร็วๆนี้อาจจะมีการ break out อาจจะมีการวิ่งต่อแล้วหรือเปล่า นั่นคือตัวของ WLD ครับ WLD เนี่ยเราโพสต์ไปที่หน้าแฟนเพจไว้ตั้งแต่ หก วันที่แล้วนะครับ ว่าพักตัว อ่ะพักรถเตรียมวิ่งรอบใหม่ครับสำหรับตัวของ WLD นะ มองไปในฝั่งของการที่ราคามีการวิ่งขึ้นแล้วพักตัว หากมีการเบรกกรอบราคาตรงกลางของภาพได้เนี่ยมีโอกาสวิ่งขึ้นต่อ ดังนั้นณปัจจุบันที่วิ่ง sideway ออกข้างอยู่เนี่ยถ้า break out ขึ้นไปด้านบน ก็คงมีโอกาสที่จะวิ่งขึ้นต่อเช่นเดียวกับในอดีตครับ ดังนั้น WLD ของเติ้ลเนี่ยอ่าเนี่ยที่เติ้ลมองไว้คือเอ๊ชุดนี้เนี่ยมันใกล้ที่จะ break out แล้วหรือเปล่าอ่ะถ้าเกิดเรามองแบบไม่ bias ทุกคนเราเติ้ลอาจจะขยับเป้าด้านบนเนี่ยมาสักประมาณ สองจุดเจ็ดห้า อ่ะ สองจุดเจ็ดห้า ชุดนี้มองเป็น sideway อ่าอันนี้เติ้ลดูใน time frame สิบสอง ชั่วโมงนะ ถ้าเกิดว่า time frame สิบสอง ชั่วโมงปิดแท่งเขียวเหนือ สองจุดเจ็ดห้า ได้ เติ้ลมีมุมมองว่าชุดนี้มีโอกาสที่จะวิ่งขึ้นต่อเลยนะครับ โดยเป้าที่เติ้ลมองกันเนี่ย มองไปที่ สาม ดอลสี่ ดอลด้านบนเลยนะอ่ะฉันวัดเป้ายังไงจำไม่ได้ละอ่ะอาจจะลองวิธีแบบนี้ low to high low ล่าสุดปุ๊บอ่ะเนี่ยหนึ่งร้อยหกสิบจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็จะประมาณ สาม ดอล สามจุดสอง สามจุดแปด ตามลำดับ ยังมองขึ้นไปอีกสับตัวของ WLD เอาเป็นว่าถ้าสรุปสั้นๆนะครับ คือเดี๋ยวพวกเรายังคงต้องรอ WLD break เนี่ย สองจุดเจ็ดห้า เอาแบบเป้า safe ๆนะ ถ้าเกิดเขาเบรก สองจุดเจ็ดห้า ไปได้หน้าตามสักไม้หนึ่งไปขาย สาม ดอลสี่ ดอลด้านบนครับ แล้วอย่าลืมนะช่วงนี้เองที่ Bitcoin กำลังพักตัว แล้วถ้ามันมีเหรียญไหนให้เราวิ่งก่อนชาวบ้านเขาเนี่ย แล้วก็อย่าลืม follow กันด้วยนะครับ เพราะว่าในขณะที่เอ่อ มันวิ่งไปแล้ว สมมติ WLD วิ่ง Bitcoin เพิ่งวิ่งขึ้น อาจจะช่วยส่งเสริมกันวิ่งแรงวิ่งเร็วก่อนเพื่อนก็ได้ ดังนั้นณตอนนี้ให้จับตา อย่าเพิ่งเข้านะ ให้จับตาดูนะครับ อาจจะรอเบรก สองจุดเจ็ดห้า ตรงนี้ไปได้ก่อน อ้าวจบไปมาดูตัวไฮไลท์ของเราบ้าง ที่เราโพสต์กันไปเมื่อวานเหมือนกันนะครับ อ้าวต้องเคลมกันหน่อยกับตัวของเหรียญครับ KUB list Bybit buy ตามดีไหมนะครับ อัปเดตต่อจากเมื่อวานนี้เลยนะว่าเรามีตีแนวรับไว้นะครับ แต่ว่าณวันนี้มันหลุดลงมาแล้วนะแนวรับระยะสั้นนะสำหรับตัวของ KUB อ่ะมามองในภาพใหญ่กันก่อนครับ ภาพใหญ่ของ KUB ในหลังจากที่แน่นอนข่าวดีมาทุกคนคาดหวังอะไร ทุกคนคาดหวังให้กราฟขึ้น แต่พอหลังข่าวดีผ่านไปเนี่ยมันไม่มีปัจจัยอะไรที่ส่งเสริมให้KUB จะวิ่งไปต่อได้ ดังนั้นมีการย่อตัวอยู่แล้วครับเป็นเรื่องปกตินะ โดยที่แนวรับของเติ้ลเนี่ย อันเนี้ยเติ้ลตีไว้ ห้าสิบสองถึงหกสิบ จะเป็นแนวรับแนวต้านตามหน้ากราฟนะครับ แนวต้านตามหน้ากราฟ ซึ่งณตอนนี้สิ่งที่เติ้ลสนใจคือไปดูภาพเล็กๆครับ ภาพหนึ่งชั่วโมงเราจะสังเกตเห็นว่าตัวของ KUB เนี่ยเขายื้อกันอยู่โซนนี้ อ่ะเขายื้อกันอยู่โซนประมาณ แปดสิบ บาทครับในตอนเช้า แต่ว่าสุดท้ายแล้วเหมือนจะไม่ เหมือนจะปิดหลุดลงมาตรงนี้ครับ อันนี้อาจจะต้องรอดูช่วงเย็นนะว่า KUB เนี่ยจะหลุดโซน แปดสิบ ลงมาด้านล่างเลยหรือเปล่า ตอนนี้ยังสู้กันอยู่ยังไม่รู้ผล แต่ทิศทางเนี่ยเติ้ลก็ bias ไปแล้วแหละว่าตรงนี้น่าจะวิ่งหลุดลงมาด้านล่างเลยนะครับ วิ่งหลุดลงมาด้านล่างเลย เพราะแรงขายลงมาเนี่ยค่อนข้างหนาตาเลยทีเดียว ไม่ค่อยมีแรงซื้อ ถ้าหลุดลงมาครับ โซนแรกนะครับ โซนแรก สิ่งที่เติ้ลจะรับซื้อโซนแรกครับ ก็จะมองในโซนนี้ประมาณ หกสิบ นะ หกสิบสาม ถึงประมาณ หกสิบแปด โซนนี้เป็นโซน sideway ก่อนที่จะมีการประกาศ list เหรียญเพิ่มครับ และ to the moon ขึ้นไป มาดูโซนนี้กันก่อน ถ้าเกิดย่อลงมาอะ เราแบบไม่รู้ไงว่ารอบนี้มันย่อลึกได้แค่ไหน ถ้าย่อลงมาประมาณ หกสิบ สาม ถึง หกสิบแปด รับไปก่อนไม้หนึ่งก็ได้ หรือใครอะโอเค รู้สึกว่าโซนนี้มันยังราคาสูงไปต่อราคาอีกนิดนึงนะ ก็รอย่อมาด้านล่างครับ ด้านล่างตรงนี้เนี่ยจะเป็นเข้าแผนเดิมของพวกเราแล้วนะ โซน ห้าสิบสอง ถึง หกสิบ ซึ่งสำหรับเติ้ลนะมองว่า ถ้าเติ้ลจะเล่นครับ แบ่งสองไม้ ไม้แรกเนี่ยโซนหนึ่งใช่ไหม หกสิบห้า บาท ตาม ฟิโบนัชชี ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มาที่สองอาจจะ ห้าสิบแปด บาท หกสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ เราย่อซื้อสองแนวรับนี้ไป แต่ว่าทีนี้เราก็ต้องมองในมุมมองของความเสี่ยงด้วยว่า เฮ้ย ถ้าเกิดเราเล่นตรงเนี้ยเราอย่าลืมนะว่า เออ มันมีมุมมองของความเสี่ยงด้วยนะครับ ส่วนใครที่ เอ้ย ลงเท่าไหร่ช่างมัน เพราะฉันเชื่อว่ารอบนี้เหรียญ KUB กลับเป็นทรงขาขึ้น ทำ Higher High แบบที่คลิปที่แล้วเติ้ลบอก ก็ ก็ระวังกันไว้นิดนึงครับ สำหรับใครที่ซื้อเหรียญ KUB นะ เราก็ยังมี setup ในการเล่นนะครับ สมมติเราซื้อที่ ห้าสิบแปด เราจะยอมตรงไหนล่ะ สำหรับเติ้ลก็อาจจะต้องยอมที่ low ล่าสุดของเขาครับ อยู่ที่ประมาณ สามสิบสาม บาทนะ อ่ะ ทุกเติ้ลเชื่อว่าทุกคนนะมองเป้าเดียวกันคือ ห้าร้อย ห้าร้อย นี้ไม่รู้จะกลับมาเมื่อไหร่ครับ แต่เราจะเห็นเกตเห็นว่า โอเค ถ้าเราซื้อที่ หกสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบแปด บาทนะ แล้วจะยอมแพ้ที่ low สามสิบสาม บาท พอร์ตเราจะยุบไป สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้ามันกลับไปที่ ห้าร้อย เนี่ย โอ้ มหาศาลเลย ได้ risk reward ratio ประมาณ สิบเจ็ด เท่า อย่างเงี้ยเติ้ลตอบเองได้ต้องตอบเองก่อนนะ ว่าถ้าเราซื้อที่ ห้าสิบแปด บาท แล้วมันย่อลึกลงมาเงินหายไป สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ยอม cut ที่ สามสิบสาม บาท เรายอมรับได้ไหม ถ้ายอมรับได้ครับ คุณก็เอาเงินเยนอะมาซื้อ แต่ถ้าคุณรู้สึกว่ามันแบบ เอ๊ะ มันเยอะไปหน่อยนะ คุณก็ลองลดปริมาณที่คุณอยากซื้อจากตอนแรกอาจจะซื้อสัก สองแสน ก็ลดลงมาตามสัดส่วนที่คุณคิดว่ายอมเสียได้เมื่อเงินที่คุณลงหายไป สี่สิบเปอร์เซ็นต์ หากครับไม่ได้ขึ้นจริงในรอบนี้ นี่คือสิ่งที่เติ้ลอยากมาย้ำเตือนกันครับ สิ่งที่เติ้ลเห็นในตลาดตอนนี้คือ โหทุกคนกาวกันมาก ทุกคนคาดหวังครับว่าการซื้อ spot ของฉันจะต้องขึ้นเท่านั้น ทุกคนไม่ค่อยจะมองในฝั่งลงเลย เฮ้ยอย่าลืมนะมันขึ้นเท่าไหร่ก็ได้ครับ แต่ตอนลงเราต้องจำกัดความเสียหายได้นะ วันนี้ทุกคนได้ตังค์มัน happy ค่ะไม่รู้ถ้าทุกคนเสียตังค์ชีวิตมันเปลี่ยนเฮ้ย ลองดูนะครับ ไม่อยากให้กาวจนเกินไป ดังนั้นเราจะต้องอยู่ด้วยกันจนถึง bull run หน้า เงินคุณไม่ควรจะสูญหายจากความที่ไม่มืออาชีพในการซื้อแบบนี้ ดังนั้นลองดูครับ นั่นเป็นหนึ่งมุมมองของเติ้ลเท่านั้น มุมมองเล็กๆ มุมมองนี้ หวังว่าทุกคนจะได้ไอเดียกันไป ถ้าทุกคนมองเห็นกราฟทั้ง Bitcoin WLD ครับ และส่วนของ KUBCoin รอช้อนที่ตรงไหนกัน แลกเปลี่ยนความเห็นไว้ที่ใต้คอมเมนต์ได้ครับ เติ้ลฝากไว้ก่อนที่เราจะจากกันไปครับสำหรับตัวของกลุ่ม Mookata Trader แจก ห้าหมื่น ประจำเดือนธันวาคม อัดฉีดให้เองเลยครับ อยากแจกให้ทุกคนไปเที่ยวปีใหม่กัน รวมทั้งใครที่อยากพาซิ่งพาดอยครับ ก็เติ้ลก็จะมีในส่วนของกลุ่ม Mookata Trader ครับ ที่จะพาซิ่งกันอย่างตัว WLD เนี่ย เข้าไปตั้งแต่ สองจุดสี่ ดอลลาร์ และอันนี้ก็ Let Profit Run อยู่ หวังว่าจะเบรก สองจุดเจ็ดห้า ดอลลาร์ไปได้ และเจอกันที่ To the Moon ครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าในเวลากระชามะนาวส่วนนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย